It was at this moment that he knew. He fucked up.
สวัสดีฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ChinLi Channel นะครับผมอยู่กันกับเกม One Piece Bounty Rush กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการเล่นตัวละครซาโบนะฮะเป็นซาโบหมัดแดงนะครับผมแต่ก่อนที่จะเข้าไปดูกันในคลิปนะครับผมรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะฮะเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมเองนะครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ต่อๆไปด้วยนะฮะ โอเคครับผมถ้าพร้อมแล้วไปดูกันในคลิปเลยครับโอเคครับผมก่อนที่จะเข้าไปดูใน gameplay นะผมเรามาพูดอะไรนิดนึงเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้นะฮะเหรียญที่ผมใช้กับตัวละครตัวนี้นะผมนั่นก็คือเหรียญ ซี พี ไนน์ นั่นเองนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดการติด critical นะฮะอันนี้จะเด้ง เอช พี ให้เราคืนมา สามเปอร์เซ็นต์ นะผมถ้าเกิดติด critical อีกเหมือนกันนะผมก็จะลด cooldown skill สองลง สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะและสุดท้ายนะผมถ้าเกิดติด critical ก็จะลด skill หนึ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยซึ่งอันนี้คือ key หลักเลยนะครับผมจุดสำคัญของตัวละครตัวนี้นะผมก็คือการลด cooldown skill หนึ่งให้ได้มากที่สุดนะเพราะ skill เนี้ยถ้าเกิดเราไม่มีเนี่ยตัวละครเราจะทำอะไรค่อนข้างที่จะยากใน meta นี้พอสมควรนะเราค่อนข้างที่จะต้องพึ่ง skill หนึ่งมากๆเลยนะผม skill ที่หนึ่งของตัวละครตัวนี้นะผมก็คือจะทำให้ตัวเองเนี่ยไปอยู่ในร่างของ Flame Flame State ก็คือร่างที่ไฟลุกนะฮะ มันจะคล้ายๆของอาคานะผมแต่ว่าจะไม่ดีเท่าของอาคาเพราะของอาคามีอมตะแต่อันนี้จะไม่มีอมตะแต่กันสถานะได้ทุกอย่างนะผมแต่ข้อเสียคืออยู่ในร่างนี้ห้ามจับธงนะผมถ้าจับธงสถานะนี้จะหายทันทีเลยนะฮะส่วน skill ที่สองนะผม damage แรงมากนะผมเป็นกรงเล็บมังกรเพลิงนะฮะ โจมตีไม่ได้ไกลขนาดนั้นนะผมมันเขียนว่าระยะไกลแต่ว่าจริงๆไปใช้ในเกมแล้วคือมันสั้นมากนะครับผมใช้โดนยากพอสมควรนะผมแต่หลักๆก็คือเราจะเน้นไปทางที่กด skill หนึ่งแล้วตีธรรมดาเอานะครับ trait ที่น่าสนใจนะผมปกติแล้วตัวละครนี้จะเก่งมากๆเลยนะผมถ้าเกิดเพื่อนในทีมตายนะฮะเพราะว่ามันจะ boost โอกาสการติด critical ขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมแต่ต้องรอเพื่อนตายนะผมถ้าเพื่อนไม่ตายเราก็อาจจะไม่คิเยอะขนาดนั้นนะผม แล้วก็ถ้าเกิดเราอยู่ในสถานะ Flame Flame State นะฮะเราจะสามารถโจมตีและทำให้ศัตรูติดไฟไหม้ด้วยนะฮะและยังไม่พอนะผมยังมีลด damage อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมถ้าเกิดเราอยู่ในร่าง Flame Flame นะก็คือถูกตีจะถึกขึ้นมากๆจะลด damage ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยซึ่งมันเยอะมากนะครับผมสำหรับสายหมัดไม่ค่อยมีสายหมัดที่สามารถลด damage ได้เยอะขนาดนี้นะครับผมแล้วที่เหลือก็จะเป็นเน้นกับสถานะของการที่ทำให้ศัตรูติดไฟไหม้นะผมก็คือจะทำ damage แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เพิ่ม เอช พี ให้ตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ โอเคครับผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าตัวละครตัวนี้เล่นใน meta ปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากมากๆเลย เพราะว่าอาศัยการกด skill หนึ่งเพื่ออยู่ในสถานะ Flame Flame และ skill มัน cooldown นานกว่าอาคาเยอะมากนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับผม tag ที่ผมจะใช้ช่วยตัวละครตัวนี้ให้มันอยู่ในสถานะ Flame Flame ได้นานมากขึ้นก็คือ Seven Warlord หรือว่า เจ็ด เทพโจรสลัดนั่นเองนะฮะเพื่อให้ตัวละครเนี่ยคงอยู่ในสถานะ Flame Flame เนี่ยนานที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะฮะ เพราะจาก trait ของ tag นี้นะครับผมมันจะทำให้ถ้าเกิดเลือดเรามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเราจะอยู่ในสถานะที่เราติดนานขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมก็คือว่าปกติแล้วนะผมสถานะ Flame Flame state เนี่ยจะอยู่ได้แค่ ยี่สิบสี่ วินาทีนะฮะแต่การเพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่า เจ็ด วินาทีนะผมจะรวมเป็นทั้งหมด สามสิบเอ็ด วินาทีนะผมที่เราจะสามารถอยู่ในสถานะนี้ได้นะนั่นหมายความว่าจะทำให้ตัวละครเนี่ยสามารถที่จะมีโอกาสที่จะรี cooldown skill หนึ่งได้ทันนะผมสามารถใช้ต่อเนื่องกันได้นะฮะถ้าเกิดเราติดขี้บ่อยๆนะผมก็จะช่วยได้มากเลยนะผมสำหรับตัวละครตัวนี้นะก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันใน rank นะผมว่าตัวละครตัวนี้จะสามารถแสดงศักยภาพออกมาได้มากน้อยแค่ไหนนะครับผมไปดูกันเลย
俺はいいけど、エースが許さねえってよ。
โอเคครับมาอยู่กันกับเกมแรกนะผมด่านวาโนะคุนิตอนกลางคืนนะฮะผมก็จะไม่ไปธงกลางนะผมจะฉีกไปธงข้างๆนะเพราะเรามีสายวิ่งตั้งสองตัวแล้วนะครับ ฉีกมาข้างๆหลบมาก่อนนะผมน่าจะเจอกับยามาโตะนะฮะ รอเขาจับธงนะฮะ เหมือนเขาจะรู้เยอะนะผมไม่ยอมจับธงด้วยโอเค dodge perfect ไปสิ ใส่ skill ใส่เต็มหน้าเลยฮะแล้วกดท่าหนึ่งนะผม พยายามอยู่ในวงธงไว้นะผมเพราะไม่งั้นอ่ะถ้าเกิดเขาจับธงได้เราจะเอาเขาออกไม่ได้นะฮะ ก็พยายามต่อยไปเรื่อยๆเวลาตีของซาโบจริงๆอ่ะตีเป็นหนึ่งแล้วก็หนึ่งสองก็ได้นะผมเหมือนอาคาเลยนะฮะจะทำให้โดน damage นานกว่านะผมไม่งั้นเขาจะล้มแบบนี้นะผม ฮึบเฮ้ยเคาน์เตอร์โอ้โหผมพลาดแล้วไม่เป็นไรเรามีลด damage นะผมตอนอยู่ในสถานะเพลิงก็ต่อยเข้าไปเรียบร้อยหนึ่งตัวนะ โอเคเพื่อนเราเดินมาเติมได้ดีมากเลยฮะ ออกมาก่อนนะผมสถานะหมดนะผมเราไม่มี critical แล้วนะต้องรอเพื่อนตายนะผมเราจะเก่งถ้าเกิดว่าเพื่อนเราตายนะ โดนวิ่งทับอีก เรียบร้อยเลยเฮ้ยเดี๋ยวตามตาม เปิดร่างไฟรอก่อนนะจะตายแล้วเพราะว่าถ้าไม่มีร่างไฟเราจะ โดน damage แรงนะผมทันไหมทันไหมทันไหมไม่ทันนะผม ฮึบอือหือโอเค อาคาอาคาเอ้ยเฮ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 ้ยดีนะเราล้มก่อนไม่งั้นโดนหมัดหมาโอเคสวยครับ สวยครับยามาโตะฝากด้วยโหเนื้อมาพอดี ไปดูดิว่าเขาอยู่ไหนโอ้มีสองอันเลยฮะสวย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 อืมก๊อตก๊อตก๊อตฟาดด้วย ฟาดด้วยท่อแป๊บ ไปไหนล่ะ โอ้โห ใช้ไม่โดนนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้เจอแชงด้วยนะ เจอแชงเราต้องมีต้องมี skill หนึ่งนะ ต้องมี frame frame นะ เปิดแล้วสู้เลยครับ เจอแชงเนี่ยผมแนะนำให้ตีหนึ่งสองไปเลยนะผมทำให้เขาล้มให้ได้มากที่สุดนะฮะทำให้สถานะเขาจะหายไปไวนะผม เพราะว่าเขาจะไม่ได้ตีเราแล้วก็เสียเวลากับการล้มนานนะฮะ โอเค ไม่โดนหลบได้ ตีหนึ่งสองให้เขาล้มนะครับผมพยายามขัดให้เขาล้มบ่อยๆนะครับผม โอเค โอ้ย เราล้มเอง ฮึบ ฮึบ โอ้โห ชิบหายแล้ว เรียบร้อย โอ้ย ยังไม่ตายนะผม ใส่เลยโห โชคดีนะผม เพราะว่าเรามีลด damage นั่นเองนะฮะ ไม่งั้นคือเราน่าจะโดนแรงมากๆเลยนะผม โอ้โห แต่สู้กับแชงทีไรเนี่ย เลือดเราเหลือแบบ <laughs> โดนตัดจนไม่เหลือเลยนะผม คือความลำบากคือตรงนี้แหละครับ จะยืนต่อยังไงไม่ให้ตายโดยที่แบบเหลือเลือดอยู่เท่านี้โอเด้ง โอเค เรามีลด damage นะผม โป้งเข้าไปฮะ แรงจัดมี boost ด้วยฮะ แล้วก็มี buff ด้วยนะฮะ เก็บเมื่อกี้ ขัดเขานะ อย่าให้เขาดึงธงได้นะผมเหลือสิบห้าวิก็พยายามขัดศัตรูไว้นะผม ดู minimap ดีๆนะผม เผื่อมีคนแอบไปดึงธงนะฮะ แต่นี่คือเขามากองกันอยู่ธงนี้หมดเลยนะผม ก็ โอ้โห ทันไหมน่าจะทันนะผม ขัดไปก่อนเลยครับผม สวยงามครับผม จบไปกับเกมแรกนะฮะ เอ็ม วี พี น่าจะเป็นของยามาโตะนะผมก็กดไลค์ให้หนึ่งทีครับ โอเค
俺はいいけど、エースが許さねえってよ。
มาอยู่ในด่านอาราบัสตากันบ้างนะผม โอ้โห เห็นจากตัวละครแล้วผมเห็นชะตากรรมของผมเลยนะฮะ แชงสองตัวอยู่ทีมเราเนี่ย แปลว่า target เนี่ยน่าจะลงเรานะผม <laughs> skill ของศัตรูเนี่ยน่าจะเล็งมาที่เรานะฮะแบบอัตโนมัติเลยนะผม ก็มาธงสองนะผมดึงไปก่อนนะฮะ นั่นไง <laughs> ว่าแล้วไงครับ แชงมันไม่ได้มันเล็งไม่ได้นะผมมันก็เลยโดดมาหาเรานะ นั่นเป็นความซวยจริงๆนะผมตีไปก่อนนะ โอ้โห โอเด้งเข้ามารับไฟแทนนะผม อย่างที่บอกนะผม เวลาที่เจอแชงเนี่ยก็พยายามตีหนึ่งสองนะผมเพื่อให้เขาล้มนะ มันจะกินเวลาฮาคิ state ของเขานะผม แล้วเขาก็จะไม่สามารถต่อ combo ฮาคิของเขาให้ยืดยาวออกไปได้อีกนะ มันจะทำให้มันหมดไวนะผม ก็หนึ่งสองก็ โอเคไม่เป็นไรครับ เขาใกล้ตายแล้ว ก็น่าจะหมัดเข้าไปกินนะหนึ่งที สวยงามครับ โอเคไปทับเพื่อนตรงกลางนะผม เพื่อนกำลังดึงตรงกลางได้แล้วฮะ โอ้โห เรา skill ไม่มี โอ้โรเจอร์มานะฮะ ก็ skill สองไปเลยแล้วกัน จับธงเหรอ โอ้ เพื่อน knockback มาชนเราอีกทีหนึ่งนะครับผม อ่าเหมือนจะมี fight ก็กดท่าหนึ่งไปก่อนเลยครับกันไว้ก่อนนะฮะเอ๊ะเหมือนมีคนมาดึงธงนะผมอ๋อโซบะมาเขาล่องหนมานั่นเองนะฮะเราเลยไม่เห็นใน minimap ตั้งแต่แรกนะครับผมเพิ่งโผล่นะฮะ ก็ขัดไว้ก่อนนะผมโอ้ไคโด skill มาก็ perfect dodge ไปสิครับ อืมเขาหายตัวอีกนะผม ไม่น่าเจอนะผมแปลว่าเขาน่าจะวิ่งไปดึงธงอื่นนะเดาว่าน่าจะเป็นธงแรกนะผม ตามนิสัยสายวิ่งทั่วไปนะผมก็ดันไงครับต่อยไปเลยนะผมเวลาที่โซบะมาร์กดึงธงนะผมมันจะเห็นว่าเป็นธงกระพริบนะแต่จะไม่เห็นตัวละครนะผมเราดูจาก minimap ได้นะฮะอืม ไอโอเด้มันเข้ามาทำไมอ่ะผมกำลังจะขัดแล้ว โอ<laughs> เคไม่เป็นไรฮะ อย่างน้อยเซตโต้เขาเข้ามาช่วยได้ทันเลยนะไม่งั้นก็เสียธงไปนะครับผม เขาโดดเข้ามาในวงธงศัตรูก่อนนะ เฮ้ยโอ้โหระเบิดนิวเคลียร์มาอ่ารอดครับผมกดท่าหนึ่งไปเลยนะฮะเตรียมปะทะนะผม ไปช่วยเพื่อนนะฮะไป งัดเข้าไปเอาไคโดติดไฟก่อนนะผมเกรดธงเขาไม่ได้เกินแปดสิบก็น่าจะติดสถานะนะผม เราก็จะได้เลือดคืนมาด้วยนะผมแต่ก็จะเด้งได้แค่นี้แหละฮะโดนตัดแม็กเลือดไม่เหลือแล้วฮะเจอกับแชงทุกทีลำบากคือตรงนี้นะฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอเค ลำบากตรงที่แบบไม่มีแม็กเลือดนี่แหละ เจอชาร์จก็ต้องปล่อยให้เขาแหละครับให้เขายึดไป เผาไปก่อนนะเอ้ยเฮ้ยมันวิ่งมาดอทหลบไปสิครับอืมอืมเอาท่อแป๊บฟาดอืม เราต้องรอ skill หนึ่งนะผมอย่างนี้ไม่ไหวอย่างนี้ไม่ไหว โอเคเพื่อนช่วยทันนะผม อือหือ มันต้องเป็นเราทุกทีเลยนะครับผมว่า <laughs> ตัวอื่นไม่มีให้ลงนะฮะ เขาไม่เป็นเป้าหมาย skill นะผมเพราะฉะนั้นมันคือชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงของตัวละครธรรมดานะผมที่ไม่ใช่แชงนะ ก็ต้องรับ skill ไปนะผมโอเคครับก็ประมาณนี้นะผมวิธีการเล่นซาโบไฟนะก็พยายามยืนแถวสองแล้วก็บวกตอนมีสถานะ flame flame state เอานะครับ